โอเคก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะมาพูดคุยสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ของ TrimUI Brick นะครับผม เนื่องจากมีเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันสามารถเสียบชาร์จจากด้านบนได้ไหมนะครับพอดีเขาไปลองเสียบแล้วเครื่องมันค้างนะครับแล้วก็ ไฟตรงนี้ติดค้างเลยนะครับทำให้วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย ทำได้แค่กด reset เครื่องตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีฟังก์ชันฉุกเฉินในการแก้ไขปัญหากรณีเครื่องค้างหรือเครื่องอะไรนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้นิดนึงนะครับ โอเคสำหรับ อันแรกนะครับหัวชาร์จเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นหัวชาร์จประมาณนี้นะครับผมเป็นห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับซึ่ง มันเป็นหัวชาร์จของ iPhone รุ่นเก่านะครับซึ่งหัวชาร์จอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยผมใช้กับ รุ่น Retro Handheld เนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่เคยมีปัญหาเลยนะ ไม่เคยงอแงนะครับก็คือเครื่องใช้งานได้ปกติจนทุกวันนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเสียบชาร์จเกี่ยวกับพวกรุ่นพวกนี้นะครับผมแนะนำหัวชาร์จประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวผม จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องการชาร์จนะครับว่า เอ่อมันชาร์จตรงนี้ได้ไหมนะครับโอเค ในส่วนตรงนี้นะครับในคลิปรีวิวเนี่ยผมเอ่อได้อธิบายไปแล้วนะว่าตรงนี้มันเป็นช่อง โอ ที จี นะครับสำหรับ เอ่อต่อพ่วงอุปกรณ์เสริมจากภายนอกนะครับพวกเอ่อ ยู เอส บี ที่เป็น Flash Drive หรือจะเป็นเอ่อ ยู เอส บี Hub เพื่อที่เราจะได้ต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเช่น เมาส์คีย์บอร์ดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าพอร์ตเนี้ยมันไม่รองรับการชาร์จนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะ อ่าอันนี้พอร์ตชาร์จนะครับชาร์จจากด้านล่างนะครับไฟสถานะติดเป็นสีส้ม สีส้มหรือสีแดงนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ในส่วนของเอ่อการชาร์จแบตสถานะตรงนี้นะครับจะแสดงขึ้นมาเป็นรูปสายฟ้านะว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบจาก ด้านบนดูนะครับว่ามันชาร์จได้หรือไม่นะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะ ไฟสถานะตรงนี้ไม่ขึ้น นะครับไฟ status ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ สถานะการชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้มันชาร์จไม่ได้นะครับ ทุกคนอันนี้มัน เอาไว้สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมเท่านั้นนะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยว ผมเปิดคู่มือให้ดูนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผม ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่านะครับมือฉมังหรืออย่างไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เราไม่คุ้นเนี่ยผมแนะนำให้หยิบคู่มือขึ้นมาอ่านสักนิดนึงนะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะอันเนี้ย โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของพอร์ต หมายเลขห้านะครับซึ่งเป็นเขาเขียนว่า host นะครับผม โอเคนะครับ มีไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ในส่วนของ host นะ อันนี้เขาจะบอกว่า use to connect นะครับ external device such as ยู เอส บี flash drive นะครับผม handle อี ที ซี นะครับ แล้วก็ note that this port not เอ่อ cannot be used for charging นะครับผม โอเค ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ อ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้รองรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเสียบชาร์จนะครับ แนะนำให้เสียบจากด้านล่างเท่านั้นนะครับผม อย่าไปเสียบตรงพอร์ตตรงนี้นะครับผม เสี่ยงที่จะทำให้เครื่องเนี่ยพังได้เลยนะ ถ้าเกิดจังหวะที่มันผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย เอ่อ เขาลองเสียบตามนะครับ ก็คือกลายเป็นเครื่องเอ๋อไปเลยนะ เครื่องค้างไปเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับผม ซึ่งเขาก็เลยทักมาถามนะว่า เอ่อ ให้แอดลอง test หรือทดสอบชาร์จดูหน่อยซิว่ามันมีอาการอย่างที่เขาเป็นไหมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมลองแล้วก็ไม่เกิดอาการค้างนะ แต่ว่าชาร์จไม่เข้านะครับ ยังไงก็ไม่เข้านะ เพราะว่ามันไม่ได้รองรับการชาร์จ โอเคนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม